สวัสดีจ้า ไปอีกแล้วพี่น้อง เข้าป่าเก็บเห็ด ไปเสี่ยงอันนะ ไปเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคในป่า มาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง ได้ดอกตำอิด
Tu filmes, tu
ว้าว เอ้ย là, t'en as, ouais. Vas-y.
Ouais,
ils sont mignons.
Vas-y, vas-y. Ah, il y en a un sur le sapin, là, regarde.
Ah oui,
Un gros.
Vas-y. Yvonne.
Tu vas filmer.
Oui.
Ça y est, tu veux que je prenne?
Vas-y, vas-y.
C'est tout petit.
Waouh, c'est des bouchons, ça.
C'est des bouchons, c'est cela. Ah,
ouais, ouais, ben, on prend l'autre.
Celui-là, ouais, il est bien ferme.
Ouh là là. Tout petit. Il est un peu vieux, mais bon, c'est bon quand même. Waouh, good. Ouais, fais voir. Oh, superbe. โอ้ย พ้อเห็ดเฒ่า ส่ำกันกับพ้อผู้บ่าวเฒ่าได้บัดนี้นะ ป๊าดโธ่ แต่เจ้าเป็นบ่าวก็บ่พ้อเนาะ บัดเฒ่าแล้วจั่งพ้อเจ้าเนาะบัดนี้เนาะ โอเค โอ้ ตัวนี้ถืก limace กิน Oui, vas-y, ouais. Non, ça va quand même, hein. Super celui-là, Yvonne.
Il est beau, hein.
C'est même pas abîmé, hein. Vas-y. ว้าว มีแต่ตัวน้อยๆ กระเปาะแกะแปะอีกตามเคยพี่น้อง วันนี้มากับเพื่อนเนาะ กับลูกชาย ว้าว On en a trouvé aussi, pas beaucoup, mais bon. Bravo. เพื่อนเจอเห็ด มาพ้อครอบครัวเห็ด ดอกนี่นี่ถืก limace กิน เอาไว้ Et l'autre, il est bien. Regarde, l'autre, il est bien. Mais t'en as trois là.
Ouais.
T'as, montre-moi l'autre côté. Avec le bout de là-bas, le dernier. ว้าว บ่อนนี้มีสี่ดอก Voilà. On va les grouper. Oh là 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 là, superbe.
Celui-là, il a été piétiné.
Ouais. Oh, ben ça va là.
C'est des bêtes qui le mangent.
Mais oui, mais oui, mais oui, on va les tailler. พี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกพี่น้อง มีแต่หมู่อันน่ะหาเจอ ไอดานี่ยังบ่เจอเลย ควบคุมการแสดง <laughs> ควบคุมการแสดงแล้วกะถ้าแนมแต่ทาง ย้านหลงป่าพี่น้อง จักหน่อยหมู่สิหนีป๋า มาอีกแล้ว เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง ไอดานี่อะนะ พ้อดอกหนึ่งก็เฒ่าเฒ่า นอกนั้นมีแต่คนอื่นน่ะหาเจอ โดยเฉพาะเพื่อน โดยเฉพาะเพื่อนดาเนี่ย โอ้ เพิ่นหาเก่ง กินบ่ได้แต่หาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ พี่น้อง เห็นว่ามันงามเป็นตาฮัก ก็ถ่ายให้เบิ่งจ้า ปาด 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 พี่น้อง นี่ นี่ เชอรี่ เริ่มตัวนี้ นี่ ดอกนี่มันงาม เบิ่งเด้อ นี่ หนึ่ง นี่ สอง นี่ สาม นี่ สี่ แล้วก็ห้า ห้าดอกก็มีทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มจ้ะ เชอรี่ มื้อนี้พ้อแต่ผู้สาวเฒ่ากับผู้บ่าวเฒ่า มีอีกดอกหนึ่งอยู่นี่ล่ะ ล่ะ ตาวิ แม่นบ่ ตัวนี้แม่นเด้เนาะ ใช่แล้ว ตัวนี้ได้ดอกคูณแม่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ตอนแรกไอดาก็บ่ฮู้จักเห็ดเด้อ แต่ว่านะ เพื่อนๆ และญาติๆ บอกว่านะ เอาไปเฮ็ดแจ่วเห็ดแซ่บๆ ว่าซั่น ดาก็เลยเก็บ แล้วบัดนี้มีเพื่อนอีกคนบอกว่า เดี๋ยวนะคะ เนี่ยดาเก็บมา แล้วเพิ่นว่าให้เบิ่งว่าให้ลาวมีวงแหวน นี่ มีวงแหวนตรงนี้จ้ะ ถ้าลาวมีวงแหวนตรงนี้ก็แปลว่าแม่นเห็ดแท้ เห็นบ่จ๊ะ นี่อยู่ทางใต้มันนี่ เป็นวงแหวน ถ้าบ่มีวงแหวนแปลว่าบ่แม่นอันนะ กุลแมนเด้อจ้ะ ว่าจั่งซั้น กุลแมน งามบ่ ตะกร้าโชว์เรียบร้อย <laughs> พอดีได้เห็ดกุลแมนตะกร้าหนึ่งพอดีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ได้ตะกร้าหนึ่งเลยจ้ะ ได้อีกตะกร้าหนึ่งจ้ะ เห็ดกุลแมน เอาไปเฮ็ดแจ่วพี่น้อง ไปเฮ็ดแจ่ว ว่าพระเอกได้หยังอีก ได้ผู้สาวเฒ่าอีกแล้ว โอ้ย <laughs> บ่ ตัวหนุ่มก็มี ไหนดูซิ ตัวนี้งาม ขูดดินมันออกดีๆ ว้าย ตัวนี้แกงพอดี จั๊วะ นี่ มาเก็บเห็ดแล้วก็ยังบ่แล้ว ยังได้เก็บผักกาดน้อยอีกพี่น้องเอ๋ย นี่ ผักกาดน้อยอยู่แบบว่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ แบบว่านะ อยู่ในสวนที่แบบว่าเพิ่นบ่เอาแล้วหั้นนะ เอาไปคั้นส้ม ส้มผักกาด ผักกาดน้อยจ้า ผลงานวันนี้พี่น้อง นี่รอบสองเข้าป่าเก็บเห็ด เป็นจั่งใดพี่น้อง ได้แกงย้อนอยู่เด้อ นี่ อันนี้แม่นเห็ดปวกเมืองฝรั่งจ้ะ นี่เห็ดปวกเด้อจ้ะ อันนี้ก็แม่นเห็ดเผิ้งจ้ะ โอ้ ได้แกงแซ่บละมื้อนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้จบลงเท่านี้ก่อนพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า